สวัสดีค่ะ สาวอุดรในต่างแดนค่ะ หลังจากพักเบรกกันนะคะ พี่น้องทำงานมาหมดมือละค่ะ สาวอุดรกสิมาเสนอเมนูตำตำค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวอุดรตั้งชื่อว่า ตำมั่วครัวสาวอุดรค่ะ นี่ค่ะ ตำแบบ บ่ค่อยเผ็ดค่ะมื้อนี้ นี่ค่ะ เสนออาหาร อีสานอีสานของบ้านเฮานะคะ สาวอุดรฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ซับตะไคร้กดแชร์สาวอุดรในเด้อค่ะถ้ามักคลิปเฮ็ดอาหารของสาวอุดรค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวอุดรเฮ็ดคลิปต่อไปนะคะนี่ค่ะเรามาเริ่มตำกันเลยนะคะพี่น้อง นี่ เห็นไหมคะสาวอุดรสิใส่บักพริกบ่หลายนะคะพี่น้อง นี่ค่ะมื้อนี้สิบ่ตำค่อยเผ็ดปานใดค่ะเส้นบักหุ่งของเฮานี่นิดๆหน่อยค่ะนี่ค่ะ เครื่องหลายค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรามาตำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็สิใส่ พริกลงไป นิดหน่อยค่ะพี่น้องขนาดนิดหน่อยด้วยนี่ค่ะ สาวอุดรสิตำเลยนะคะ มื้อนี้บ่มีบักเขือค่ะ อยู่ร้านนั่น อยู่ร้านเพิ่นนั่น บักเขือหมดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ สาวอุดรกะสิ ใส่หมักเลนค่ะพี่น้องคือบักเขือเทศของเฮานั่นเองค่ะ แขกมากค่ะ ใส่ไปเลยนะคะพี่น้อง มักหลายใส่หลายมักหน่อยใส่หน่อยนะคะ นี่ค่ะ ทุกอย่างใส่เข้าไปเลยแล้วก็สาวอุดรก็สิใส่อั่น บักนาวค่ะ ใส่บักนาวลงไปเลยนะคะ บีบบักนาวแล้วสาวอุดรแสบมือค่ะพี่น้อง แล้วก็ สาวอุดรก็สิใส่น้ำบักขามนะคะพี่น้อง อันนี้คือน้ำบักขามขวดของเฮานะคะพี่น้อง นะคะมื้อนี้สาวอุดรบ่ได้อันบีบนะคะ บ่ได้อันคั้นเอาเองค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ลงไปเปรี้ยวจักหน่อยค่ะ แล้วก็สิตามด้วยปลาแดกโหน่งๆของเฮานะคะพี่น้องนี่ค่ะ สาวอุดรสิผสมปลาแดกนะคะ สิมีอยู่ สองอย่างชนิดค่ะนี่ค่ะ ปลาแดกของเฮานะคะขวดใหญ่นี่สาวอุดรสิต้มเองค่ะแต่ว่าขวดน้อยนี่สิซื้อมาค่ะ เพราะว่าขวดน้อยที่อั่น เฮาซื้อมานี่ เพิ่นสินัวค่ะพี่น้องเฮาแทบสิบ่ใส่ผงชูรสเลยก็ได้นะคะ สาวอุดรก็สิบ่ทันได้ใส่ดอกสิตำเบิ่งก่อนถ้าซิมเบิ่งถ้าบ่นัวสาวอุดรยังสิใส่ค่ะ นี่นะคะ ปลาแดกใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้อง สาวอุดรก็สิผสมขวดนี้คือสาวอุดรว่าไว้นะคะถ้าเราใส่ขวดนี้นี่แทบที่สิบ่ใส่ผงชูรสค่ะ นี่ค่ะ ปิดไว้นะคะ เดี๋ยวสาวอุดรสิซิมเบิ่งก่อนค่ะ ว่าสาวอุดรสิใส่อั่นผงชูรสบ่ค่ะ เดี๋ยวเรามาซิมกันก่อนนะคะพี่น้อง สาวอุดรก็สิแกะซิมเบิ่งรสชาติค่ะ สาวอุดรสิใส่อยู่ค่ะนิดนึงเดี๋ยวสาวอุดรไปเอาผงชูรสก่อนค่ะพี่น้อง สาวอุดรกลับไปเอาผงชูรสมาแล้วนะคะเราสิใส่ไปนิดหน่อยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ นะคะ แล้วก็สิ โอ้ย หยอดน้ำปลานิดนึงค่ะพี่น้อง มาสิใส่น้ำตาลตัดหวานนิดนึงค่ะ ค่ะน้ำตาลของเฮาสาวอุดรบ่มีอั่นน้ำตาลปี๊บค่ะพี่น้อง ก็เลยใส่เป็นน้ำตาลทรายขาวของเฮาไปแทนนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ มื้อนี้บ่เผ็ดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวอุดรก็สิ ใส่อ่า หน่อไม้กับกุ้งลงไปก่อนนะคะโอ้ยหน่อไม้กับอัน บักหุ่งค่ะลงไปก่อนนะคะพี่น้อง หมูยอกับกุ้งสาวอุดรสิเอาไว้ถ้าใส่ทีหลังค่ะ เส้นบักหุ่งสาวอุดรก็มีบ่หลายนะคะพี่น้อง มีนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ บักหุ่งหน่วยหนึ่งซื้อมานี่บักหุ่งคือมะละกอค่ะ ซื้อมาหน่วยหนึ่งนี่ ตำอยู่สามเที่ยค่ะพี่น้อง แพงไว้ค่ะตำมันนะ มื้อรุ่นน้ำจั่งซี้นะคะ เครื่องก็มีบ่หลายของเฮานะคะใส่ตามที่มีสาวอุดรตำบักหุ่งสาวอุดรบ่ใส่ปูนะคะสาวอุดรบ่มักสาวอุดรก็บ่ใส่ค่ะผู้อื่นมักก็ช่างสาวอุดรบ่มัก น้องๆก็เลยต้องกินแบบบ่ใส่ปูค่ะ แล้วสาวอุดรใส่หมูยอเข้าไปสาวอุดรก็สิตำอีกคือเก่านะคะ ว่าสาวอุดรเป็นคนตำเนาะพี่น้องต้องตามใจสาวอุดรค่ะ คันผู้ใดอยากตำใส่ก็คือตำใส่กินเอาเองนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสาวอุดรซิมเบิ่งสักคราวหนึ่งค่ะ ก่อนที่สิใส่กุ้งค่ะ หยอดปลาร้านิดนึงค่ะ โอเคค่ะ เฮาใส่กุ้งเข้าไปนี่ เฮาสิบ่ต้องตำหยังให้มากมายนะคะพี่น้องเฮาสิแบบว่า คนๆบ่เพิ่นเอิ้นยั่วๆคนๆนั่นล่ะค่ะ นี่ค่ะกุ้งสาวอุดรสิใส่เป็นกุ้งลวกนะคะสาวอุดรบ่บ่กินดิบค่ะ ใส่เป็นกุ้งลวกเลยนะคะถ้าคนกินดิบก็ใส่กุ้งดิบก็แซ่บคือกันค่ะ แต่ว่าเฮ็ดกินนำกันหลายคนเนาะค่ะมันแบบว่า ผู้หนึ่งกินลวกผู้หนึ่งกินดิบผู้หนึ่งกินสุกจั่งซี้มันได้ เลยอั่นเฮ็ดกินส่วนรวมนะคะพี่น้องก็เลยเฮ็ดแบบสุกไว้เลยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เฮาสิตำนิดหน่อยนะคะพี่น้อง เนาะแบบนี้เลยค่ะ นะคะ เอาสะเอาสากนี่ออกเลยก็ได้ค่ะพี่น้อง ว่าได้แล้วนะคะ เดี๋ยวสาวอุดรสิเทให้เบิ่งนะคะพี่น้อง เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเรามาเทกันเลยนะคะ เบิ่งว่า สิกินได้บ่นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้เราสิกินแต่คนไทยกันนะคะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ตำมั่ว ครัวสาวอุดรค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หน้าตาค่ะ มื้อนี้บ่ค่อยเผ็ดนะคะพี่น้อง ปลาแดกโหน่งๆค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดคะพี่น้อง อืมค่ะเดี๋ยวสาวอุดรขอตัวไปกินข้าวก่อนคือเก่านะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือเก่าเหมือนเดิมค่ะพี่น้องสาวอุดรฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์ซับสไครบ์กดแชร์กดติดตามให้สาวอุดรคือเก่าในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ